บ้านบ้านดูบอลพอดแคสต์ ป้อนเรื่องบอลบอล แบบคนบ้านๆ Feed the Foot
สวัสดีครับ นี่คือรายการ Feed the Foot นะครับ EP ที่ 16นะครับประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์นะฮะเรายังคงกลับมาด้วยบทวิเคราะห์ที่อ้างอิงจากเหตุและผลทางด้านสถิตินะฮะแท็กติกแล้วก็แรงจูงใจนะครับ เพื่อให้นักฟุตบอลทุกคนเนี่ยมีทางเลือกในการตัดสินใจครับ วันนี้มี 2 คู่ด้วยกันนะครับ เป็นฟุตบอลถ้วยของ 2 ประเทศนะฮะคู่แรกนะฮะเรอัลโซเซียดาดพบกับทางมาโยกานะครับในศึกโคปาเดเรรอบรองชนะเลิศนัดที่2นะครับและอีกคู่หนึ่งคือลูตันทาวน์นะครับพบกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึก เอฟเอคัพ ฟังจบแล้วนะถ้าต้องการบทวิเคราะห์ฟุตบอลนะฮะสามารถแอดได้ที่ @uu11 นะครับฝากด้วย คู่แรกฮะเรอัลโซเซียดาดพบกับทาง มาโยกานะครับในศึกโคปาเดเรรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 นัดแรกนะฮะทั้ง 2 ทีมเนี่ยจบด้วยผลเสมอ0-0ครับ ที่บ้านของทาง มาโยกานะครับผมก็ยังกินกันไม่ลงต้องมาตัดสินด้วยนัดนี้นะฮะผลงานของทั้ง2ทีมในรอบ 5 นัดที่ผ่านมานะฮะโซเซียดาดนี่ถือว่ามีปัญหา นะครับผมเพราะว่า 5 นัดเนี่ยพวกเขาแพ้ไปถึง 3 ชนะ 2 เกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้กับทางบียาร์เรอัลไป 3-1 นะฮะส่วนทางมายอร์กาก็ พอๆกันนะครับ5เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาแพ้ไป 2 นัดนะฮะแล้วก็เสมอ 2 ชนะ 1นะครับเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปเสมอทางเดปอร์ติโว อาลาเวสนะครับผม1-1 เกมนี้เนี่ยดูเป็นทางโซเซียดาดนะที่มีปัญหาผู้เล่นอาการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าเป็นทาง โอยาซาบาวนะฮะทางคาร์ลอสเฟอร์นันเดสหรือว่าทางมูนอสนะครับซึ่ง จะต้องเช็คความฟิตกันอีกทีเกมนี้นะฮะจะมีอยู่ 5 ประเด็นด้วยกันที่น่าสนใจนะครับ ประเด็นแรกนะคือเกมนี้จะเป็นครั้งที่ 4 ที่ทั้ง2ทีมเจอกันฮะฤดูกาลนี้นะฮะพวกเขาเนี่ยเจอกันบ่อยมากนะครับผม เจอกันไปแล้ว 3 ครั้งครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ 4 นะครับ โดยเกมแรกที่เขาเจอกันเนี่ยต้องย้อนไปอยู่ไปในช่วง ตุลาคมนะครับผมโซเซียดาดเนี่ยเปิดบ้านชนะไป1-0 นัดที่2เนี่ย เป็นศึกโคปาเดเรนัดแรกนะฮะก็มาโยก้าเนี่ยเปิดบ้านเสมอไป0-0ครับและครั้งล่าสุดที่เขาเจอกันเนี่ยเป็นฟุตบอลลีกครับมาโยก้าเปิดบ้าน แพ้ไป2-1นะครับ ก็เป็นทางโซเซียดาดเนี่ยที่สามารถเก็บชัยชนะได้ถึง2จาก3นัดที่ผ่านมานะครับผมต้องดูว่ารอบนี้เนี่ยโซเซียดาดนี่จะสามารถชนะได้อีกหรือไม่นะฮะ 6 นัดที่ผ่านมาเนี่ยทาง โซเซดัดเนี่ยชนะได้ถึง4ครับแล้วก็เสมอไป2ครั้ง ทางมายอร์กาเนี่ย น่าจะ ไม่ค่อยชอบชื่อของทางเรอัลโซเซียดาดมากนักนะฮะเพราะว่าพวกเขายังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยในรอบ6นัดหลังที่เจอกัน ประเด็นต่อมาคือแต่มันก็ไม่ง่ายนะครับที่จะชนะมายอร์กาในแต่ละนัดในฤดูกาลนี้นะเพราะเจอกัน3ครั้งอย่างที่บอกแล้วก็ชนะไป2นัดนะฮะแต่ว่าทุกเกมที่เขาเจอเนี่ยมักจะเจอปัญหาในการเจาะในการทำประตู พวกเขาเนี่ยมีค่าเฉลี่ยในการครองบอล ทั้ง3เกมนะฮะ อยู่ที่ประมาณ 64% นะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์การครองบอลที่มากของโซเซียดาดเนี่ยก็ลำบากเสมอในการเจาะของทาง เกมรับมายอร์กานะฮะนอกจากนี้พวกเขายังใช้โอกาสเปลืองนะครับผม ถ้าให้เทียบจังหวะในการยิงของทางโซเซียดาดแล้วแปลงมาเป็น ประตูที่ได้เนี่ยพวกเขามีโอกาส ที่จะยิงประตูในเกมนี้เพียง 7.14% เท่านั้นนะฮะถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยในเกมที่เจอกับมายอร์กานะครับดูเหมือนว่าทางเรอัลโซเซียดาดเนี่ยมักจะเกรง แล้วก็มีปัญหาในการเจาะเกมรับของทางมายอร์กานะครับ ประเด็นต่อมาคือทั้ง2ทีมเนี่ยอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นขาลงนะครับทางเรอัลโซเซียดาดนะฮะ ช่วงนี้ค่อนข้างเจอมรสุม หนักนะเพราะว่าพวกเขาเนี่ย7เกมชนะเพียง1นัดนะครับผมแต่ว่าไอ้นัดที่ชนะ ในรอบ7เกมเนี่ยพวกเขาก็มันก็เป็นเกมที่พบกับมายอร์กานะครับที่ชนะไป2-1ตรงนี้ก็น่าคิดเหมือนกันส่วนทางมายอร์กานะ6เกมเนี่ยก็ชนะเพียงนัดเดียวเท่านั้นนะฮะโดยแพ้ไปถึง3นะฮะแล้วก็เสมอไปถึง2เกมนะฮะถ้าให้เทียบ ผลงานในลีกนะฮะผลงานในบ้านของทางเรอัลโซเซียดาดก็ไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่ได้แย่นะฮะพวกเขาอยู่ระดับกลางๆนะครับผมส่วนทางมายอร์กาในเกมเยือนก็ทำได้ไม่ค่อยดีนักนะครับผม ก็ทำให้เกมนี้ดูน่าสนใจเนื่องจากฟอร์มการเล่นในบ้านแล้วก็การเล่นเกมเยือนเนี่ย ดูคาดเดาไม่ค่อยได้นัก ประเด็นต่อมาคือทางเรอัลโซเซียดาดนะฮะมีสถิติต่างๆที่ดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดไม่ว่าเป็นการยิงประตูจาก Open Play นะฮะหรือว่าค่าเฉลี่ยในการสร้างโอกาสต่างๆเกมรับนะฮะในเรื่องของการเสียประตูนะฮะที่ โซเซียดาดทำได้ดีกว่า มีจุดหนึ่งที่โซเซียดาดทำได้น่าสนใจก็คือในเรื่องของ การปิดโอกาสคู่แข่งในการสร้างสรรค์โอกาสนะพวกเขาเนี่ยทำได้เป็นอันดับต้นๆของลีกเลยนะครับซึ่งทางมายอร์ก้าก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับแต่ว่าเป็นทางโซเซียดาดที่เหลื่อมกว่าเล็กน้อยนะฮะตรงนี้นี่ก็เป็นปัจจัยที่ไม่สามารถมองข้ามได้นะฮะสำหรับตัวเลขต่างๆของทางโซเซียดาดที่ดูดีกว่าทางมายอร์ก้าอยู่ พอสมควรนะครับผมในเชิงภาพรวม ประเด็นต่อมานะฮะคือทางมายอร์กาเนี่ยมีปัญหาในการ ทำประตูฮะต้องเรียนอย่างนี้ก่อนฮะทั้งสองทีมเนี่ยมีรูปแบบการเล่นที่ต่างกันนะครับผม ทางโซเฮดัดเนี่ยนะฮะ เป็นทีมที่มี ช่วงเวลาในการครองบอลเนี่ยนะฮะมากเป็นอันดับต้นๆของลีกนะครับโดยมีค่าเฉลี่ยในการครองบอลอยู่ที่ 56% นะแล้วก็มีช่วงเวลาในการ ครองบอล อยู่ที่ประมาณ 9.51 วินาทีนะครับส่วนทางมายอร์กาเนี่ยพวกเขาเนี่ย มีค่าเฉลี่ยในการครองบอลน้อยเป็นอันดับต้นๆของลีกนะฮะ ปกติเนี่ยจะมีค่าเฉลี่ยการครองบอลอยู่ที่ประมาณ 44% นะฮะแล้วก็มีค่าเฉลี่ยในการครอบครองบอลอยู่ที่ประมาณ 7.03 วินาทีนะครับเมื่อเราดู heat map นะครับในการเล่นของทางโซดัดจะเห็นได้ว่าทางโซดัดเนี่ยเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลได้ แคบหรือว่า narrow นะฮะแล้วก็ค่อยๆทางออกทางด้านข้างให้ทางริมเส้นนะครับผมแต่ว่าทางโซเซดัดเนี่ยเป็นทีมที่ต่อบอลจากเท้าสู่เท้านะครับเป็นเกมบิวอัพนะฮะ จากหลังไปกลางจากกลางไปหน้านะครับค่อยๆสร้างเกมขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้ตัวริมเส้นเนี่ย ในการเปลี่ยนโอกาสหรือว่าสร้างโอกาสเหล่านั้นนะครับผมทีนี้เรามาดูทาง มายอร์กาบ้างครับ ทางมายอร์กาจะเป็นทีมที่เล่นลายเกมรับต่ำหรือว่า low block นะฮะจะเป็นทีมที่เน้นเกมรับเป็นพิเศษนะฮะ เมื่อเราดูที่ลายเกมรับจะเห็นได้ว่า พวกเขาเนี่ยมักจะยืนลายเกมรับต่ำกว่ากลางสนามนะครับผม แต่ในบางครั้งเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะขึ้นไปเพรสบ้างเล็กน้อยนะครับผมแต่หลักๆเนี่ยพวกเขามักจะยืนต่ำนะครับแล้วก็เล่น เกมรับ ในพื้นที่ตัวเองนะครับ แล้วก็ พยายามเล่นให้รัดกุมนี่คือ ปรัชญาของ มายอร์กานะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยมีจุดหนึ่งที่เป็นประเด็นที่สำคัญนะฮะก็คือ ใน โดยปกตินะทีมที่เล่นเกมรับเหนียวแน่นเนี่ยมักจะมีเกมรุก ซึ่ง ส่วนใหญ่จะเป็นรูปแบบเกมสวนกลับนะฮะ ซึ่งการเล่นสวนกลับเนี่ยของทีมเล่นที่เล่นเกมรับเนี่ยมักจะต้องมีประสิทธิภาพแล้วก็หวังผลได้นะฮะแต่ว่าทางมายอร์กานะฮะมักจะมีปัญหา ในการเล่นฟุตบอลสวนกลับจะเห็นได้ว่าทาง heat map ในการเล่นเกมรุกของทางมายอร์กาเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะส่วนใหญ่จะครองบอลอยู่พื้นที่ตัวเองแล้วก็พยายามเล่นบอลยาวนะไปทางริมเส้นบ้างทางซ้ายบ้างทางขวาบ้างนะหรือว่าจะไปอยู่ด้านบนบ้างนะฮะแต่ว่าหลักๆเนี่ยจะเป็นทางซ้ายนะครับผมซึ่งเกมนี้น่าจะเป็นทาง บูริกี้นะฮะที่จะสามารถทางออกทางริมเส้นได้ครับหรือว่าเป็นทางจาอุมคอสตานะครับผมที่ มีจุดเด่น ในเรื่องของเกมริมเส้นแต่ว่าปัญหาของทางมายอร์กาคือมันไม่สามารถเปลี่ยน โอกาสเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นประตูได้หรือว่า หาจังหวะ ในการทำแบบนั้นเนี่ยน้อยเกินไปนะครับผมทางมายอร์กานะฮะมี ตัวเลขในเรื่องของการเปลี่ยนจังหวะจากรับเป็นรุกเนี่ย น้อยเป็นอันดับ2ของลีกนะครับพวกเขาทำได้เพียง140 ครั้งเท่านั้นในฤดูกาลนี้นะครับผมแล้วก็ สามารถเปลี่ยนจังหวะนั้นมาจบได้เนี่ยได้เพียง19 ครั้งนะครับแล้วก็ยังไม่เคยเล่นเกมสวนกลับได้ประตูเลยนะครับอันนี้คือเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมในขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องมองไปถึงเกมรับของทาง โซเซดัดได้เหมือนกันเพราะว่าพวกเขาเนี่ยคือ ตัวเทพของการ pressing นะฮะเราจะมองว่าเป็นบาร์ซ่าหรือเปล่าหรือมาดริดเนี่ยที่เป็นทีมที่ชอบ pressing สูงแล้วก็ มีประสิทธิภาพแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าวัดกันด้วยสถิติหรือเขาได้จริงจริงๆเนี่ย เป็นทางโซเซดัดครับที่เป็นทีมที่เล่นเกม pressing ได้ค่อนข้างดุดันแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สุดในลีกนะครับผมเราจะเห็นได้ว่าลายเกมรับของทางโซเซดัดเนี่ยมี ลายค่อนข้างสูงนะครับผมแล้วก็ จะพยายามไล่บี้ตั้งแต่แดนบนนะครับผมซึ่ง ทางมายอร์กาเนี่ยถ้าเสียบอลหน้าบ้านหรือว่าพยายามสร้างเกมเนี่ยก็มีโอกาสสูงเหมือนกันที่ทางโซเซดัดเนี่ยจะสามารถเล่นงานมายอร์กาได้นะครับผมถ้าเล่นมากจังหวะไป ในพื้นที่แดนตัวเองนะครับผมดังนั้นเนี่ยขอสรุปเลยว่านะครับว่าทางเรอัลโซเซดัดเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างผิดฟอร์มในช่วงหลังนะครับแต่ว่าในหนึ่งเกมที่พวกเขาชนะมาได้ ในช่วงหลังเนี่ยก็เป็นทางมายอร์กานะครับที่พวกเขาเอาชนะได้แล้วก็ทางมายอร์กาเนี่ยก็ผลงานแย่ด้วยเช่นกันนะครับผม เกมนี้เนี่ยทางเรอัลโซเซดัดเนี่ยจะได้เล่นในบ้านนะครับมีแรง ดึงดูดค่อนข้างสูง ที่แฟนบอลเนี่ยจะส่งเสียงเชียร์เพื่อพาให้ทีมเนี่ยเข้าชิงให้ได้นะครับผมแล้วก็นอกจากนี้ยังมีประเด็นในเรื่องของเกมรุกของทางมายอร์กาที่ค่อนข้างมีปัญหาอย่างหนัก นะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปลี่ยนจังหวะจากรับเป็นรุกซึ่งสำคัญในเกมที่จะต้องออกไปเยือนแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยขอ ทำนายไว้เลยครับว่าทางเรอัลโซเซดัดเนี่ย จะสามารถชนะได้ถึง3-0ครับ ทาง ลูตันทาวน์พบกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึก เอฟเอคัพ รอบที่ 5 นะครับทาง เส้นทางของทั้งสองทีมนะฮะก็ในรอบแรกนะฮะซิตี้เนี่ยชนะทางสเปอร์ไป 0-1 ครับแล้วก็ เกมล่าสุดใน เอฟเอคัพ เนี่ยก็ชนะทางฮัดเดอร์สฟิลด์ไป 5-0 ครับส่วนทางลูตันนะฮะพวกเขาเนี่ยเกมแรกเนี่ยพวกเขาบุกไปชนะทางเอเวอร์ตันนะครับ 2-1 แล้วก็ รอบที่แล้วเนี่ยพวกเขาเจอกับทางโบตันฮะแล้วก็ต้องเล่น replay นะครับก็เป็นทางลูตันที่สามารถผ่าน โบตันมาได้นะครับฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมเนี่ย ทางลูตันทาวน์เจ้าบ้านเนี่ยนะครับ5เกมที่ผ่านมาครับแพ้ไปถึง3นะครับแล้วก็เสมอ1ชนะ1พวกเขาเนี่ยแพ้มา3เกมติดนะครับผมเกมล่าสุดเนี่ย บุกไปแพ้ลิเวอร์พูล4-1นะครับส่วนซิตี้นะครับชนะ5เกมรวดครับเกมล่าสุดบุกไปชนะทางบอร์นมัธ1-0 Head to Head ของทั้ง2ทีมนะฮะ พวกเขาเนี่ยในรอบหลายปีที่ผ่านมาก็เจอกันเพียงแค่1นัดนะฮะก็คือเกมก่อน นะครับก็เป็นเกมในฤดูกาลนี้นะครับในพรีเมียร์ลีกนะครับทางซิตี้เนี่ยบุกไปชนะทางลูตันทาวน์2-1นะครับผมเกมนี้มีหลายปัจจัยด้วยกันที่น่าสนใจนะครับ ปัจจัยแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของซิตี้ครับยังคงแข็งแกร่งแล้วก็ไร้พ่ายในช่วงที่ผ่านมาทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะฮะยังคงไร้พ่ายครับใน17 นัดที่ผ่านมานะครับผมแมนซิตี้เนี่ยยังคงทำผลงานได้ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับช่วงที่ผ่านมาพวกเขาเนี่ยชนะเกมเยือนมาแล้ว9เกมติดนะครับ แต่ไงก็ตามยังมีจุดเล็กๆที่ เป็นบาดแผลได้นั่นก็คือพวกเขาเนี่ยเสียประตูไปถึง6เกมนะจาก9เกมถึงแม้ว่าเกมรุกแมนซิตี้จะทำผลงานได้ตามเป้านะแต่ว่าเกมรับของซิตี้เนี่ยยังมีช่องโหว่ให้คู่ต่อสู้เจาะ อยู่บ้างนะฮะดังนั้นก็เป็นประเด็นที่น่าจับตามองเหมือนกันในเกมนี้ ประเด็นต่อมาลูตันทาวน์เนี่ยอยู่ในช่วงที่ ลำบากเล็กน้อยนะฮะ พวกเขาเนี่ยแพ้มาแล้ว3เกมติดนะครับผมพวกเขาเนี่ยแพ้ทางเชฟฟิลด์ 3-1 นะฮะแล้วก็ แพ้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 2-1 แล้วก็เกมก่อนเนี่ยบุกไปแพ้ทางลิเวอร์พูล4-1นะครับยังไงก็ตามยังเห็น ข้อดีบางอย่างของทางลูตันทาวน์นะคือ พวกเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะแพ้อยู่บ้างนะแต่ว่า พวกเขาเนี่ยยิงประตูคู่แข่งมาแล้ว8เกมติดต่อกันนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ให้เห็นถึง ความพยายามในเกมรุกของทาง ลูตันทาวน์ได้เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะแพ้เนี่ยแต่ก็สามารถเก็บประตูกลับบ้านได้เสมอนะฮะและที่สำคัญเนี่ยก่อนหน้าที่พวกเขาจะแพ้3เกมติดเนี่ยพวกเขานี่ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างน่าพอใจนะครับแล้วก็ไม่แพ้ใครถึง7นัดสถิติเก่าๆตอนนี้ก็อาจจะมาสร้างผลงานในเกมนี้ก็เป็นได้นะครับถ้าฟอร์มเข้าฝัก ประเด็นต่อมาคือในเรื่องของผู้เล่น ของลูตันทาวน์ที่ มีตัวเจ็บเยอะนะครับ เกมนี้เนี่ยต้องดูความฟิตของทางดอตตี้นะครับแล้วก็ทางโลกองก้านะครับที่จะต้องเช็คความฟิตกันนะครับแต่ว่าเกมนี้ขาดแน่ๆเลยคือ บราวน์นะฮะแอนเดอร์สันที่เจ็บแล้วก็ต้องพักไป ประเด็นต่อมาก็ค่อนข้างสำคัญคือในเรื่องของลูก set piece นะครับผมทั้ง2ทีมเนี่ยถือว่ามีจุดเด่นในเรื่องของการเล่นลูกตั้งเตะอยู่พอสมควรฮะ ทางลูตันทาวน์ฮะได้ประตูจากลูก set piece ไปแล้วถึง10ประตูเช่นเดียวกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมตรงนี้นี่ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่สำคัญในการหาจังหวะในการทำประตูของทั้ง2ทีมนะฮะโดยเฉพาะทางลูตันทาวน์แต่งั้นก็ตามนะฮะถึงแม้ว่าลูตันทาวน์เนี่ยจะเล่นเกม ลูกตั้งเตะได้ค่อนข้างดีแต่ว่า พวกเขาก็เสียเยอะเหมือนกันนะฮะว่าเขาเสียไปถึง10ประตูในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเสียประตูจากลูก set piece เพียง2ประตูเท่านั้นนะฮะ ประเด็นต่อมาครับก็คือในเรื่องของตัวเลขสถิติที่ต่างกันลิบลับซิตี้นะฮะมีค่าเฉลี่ยในการทำประตูจาก open play เนี่ย สูงระดับต้นๆของลีกนะครับเป็น top 2 ส่วนทางลูตันทาวน์เนี่ยเป็นทีมที่ยิงประตูน้อยนะครับที่สุดของลีกนะครับในจังหวะ open play เนี่ย เป็นอันดับ3ของลีก นะฮะในการสร้างสรรค์โอกาสต่างๆหรือว่าจังหวะการเสียประตูนะฮะ ทุกอย่างเนี่ยดูเป็นรองทางซิตี้แบบลิบลับนะครับถ้ามองในเรื่องของตัวเลขเนี่ยก็ ไม่ต้อง คาดเดายากเลยนะครับทางซิตี้เนี่ยเหนือกว่าอย่าง เห็นได้ชัด ประเด็นต่อมานะครับในเรื่องของการ pressing ฮะเมื่อเราดู heat map ฮะของทั้ง2ทีมจะเห็นได้ว่า ลายการยืนเกมรับนะฮะของทางทั้ง2ทีมเนี่ย จะมีรูปแบบที่ค่อนข้างสูงนะครับเมื่อเราไปดูที่แท็กติกนะฮะจะเห็นได้ว่าทั้ง2ทีมเนี่ยก็ มักจะเล่นเกม pressing เหมือนกันนะครับในรูปแบบของ man to man pressing ทางด้านซิตี้เนี่ยก็ จะพยายามบีบสูงนะครับผมทางลูตันทาวน์นะครับตั้งแต่แดนบนเลยนะครับแต่ว่าจะ pressing ในระบบ 4-4-2 นะครับผมแล้วก็เล่นเกมระบบ 4-2 เช่นกัน นะฮะจะพยายามไม่ให้ทางลูตันทาวน์เนี่ยสามารถสร้างเกมได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็จะ บีบนะครับแล้วก็ไม่ให้ทางลูตันทาวน์เนี่ยสามารถขยับบอล หรือว่าพาฟุตบอลเนี่ยเดินหน้าได้นะครับแล้วก็จะต้องคืนหลังแล้วก็ จะเป็นทางซิตี้เนี่ยที่จะหาจังหวะในการ แย่งบอลแล้วก็สร้างจังหวะนะครับผมโดยทันทีจะเห็นได้ว่าทาง ลายเกมรับนะครับในการ pressing ของทางซิตี้เนี่ยจะค่อนข้างสูงแล้วก็ ค่อนข้างแคบนะครับพยายาม ล็อกไม่ให้ทางลูตันทาวน์เนี่ยเปลี่ยนบอลได้นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นจุดเด่นของทางซิตี้เหมือนกัน ในขณะที่ลูตันทาวน์เนี่ยก็ มีลายเกมรับที่สูงเช่นกันนะฮะแล้วก็จะยืนในรูปแบบที่อาจจะเป็น 3-4-2-1 นะครับหรืออาจจะเป็น 4-5-1 นะครับที่หรือจะเป็น 5-2-3 นะครับผมโดยลายพวกเขาเนี่ยก็จะยืนค่อนข้างสูงเช่นกันนะผมโดยที่ไม่กลัวทางซิตี้เลยนะฮะ ซึ่งทางลูตันทาวน์เนี่ยเป็นทีมที่ วิ่งสู้ฟัดอยู่แล้วนะครับก็จะ ไม่ยอมให้ทางซิตี้เนี่ยเล่นบอลได้ง่ายเช่นกันนะฮะทางลูตันทาวน์เนี่ยจะพยายามประกบตัวติดตัวของทางผู้เล่นแมนซิตี้แบบ man to man นะฮะแล้วก็ดันไลน์ฮะกองหลังเนี่ยแบบชิดตัวเลยนะครับโดยไม่กลัวว่า มันจะมีพื้นที่ด้านหลังของพวกเขาเนี่ยมากเกินไปนะครับโดยที่พวกเขาเนี่ยจะมองถึง การ ชนะใน บอลแรกอยู่เสมอครับแล้วก็ไม่กลัวที่จะต้องดันสูงนะครับผมนี่คือจุดเด่นของทางลูตันทาวน์นะครับดูว่าเป็นทีมที่ มีลักษณะแบบเป็นรองบอลแต่ว่ามักจะสู้ทีมใหญ่ได้ค่อนข้างดีนะครับผมแต่อย่างที่บอกครับมันก็จะมีหลังบ้านที่ เปิดว่างให้กับคู่ต่อสู้เล่นงานเหมือนกันนะ ใน ขณะที่คู่ต่อสู้ของพวกเขาเนี่ยก็คือทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่พวกเขาเนี่ยมีคุณภาพแล้วก็ สามารถมี จังหวะในการเจาะหรือว่าแกะการ pressing ของทาง ลูตันทาวน์ได้นะครับผมพวกเขาเนี่ยพอทางซิตี้เองเนี่ยก็ต้องการให้ลูตันทาวน์เนี่ยนะครับพยายาม press ใส่อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเขาต้องการพื้นที่ด้านหลังของทางลูตันทาวน์นั่นเองนะครับผมถ้าเราดูไปที่ heat map ของทางแมนซิตี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าพวกเขาเนี่ยจะครอบครองบอลเกือบทั้งสนามนะครับ แล้วก็จะพยายาม ควบคุมหรือ control เกมเนี่ยให้เบ็ดเสร็จอยู่ในมือของตัวเองนะครับ ตรงนี้ก็ต้องดูกันว่าทางซิตี้ที่ชอบมีบอลกับตัวกับลูตันทาวน์เนี่ยที่เป็นบอลชวนทะเลาะ แล้วก็พยายามให้คู่ต่อสู้เล่นยากเนี่ย นะครับ จะ ออกมาในรูปแบบไหนซึ่งเกมแรกก็ทำให้เห็นแล้วว่าซิตี้เนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกันในการเจอกับลูตันทาวน์นะครับผมเกมนี้ต้องมาดูกันว่าทีมที่มีค่าเฉลี่ยในการครอบครองบอล ใน1ช่วงเวลาเนี่ยมากที่สุดเป็นอันดับของลีกนะครับกับทีมที่ ครอบครองบอลน้อยนะครับเป็นอันดับต้นๆของลีกเนี่ยมาเจอกันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม โดยสรุปนะฮะก็ อย่างที่รู้กันว่าทางแมนซิตี้เนี่ยเป็นทีมที่แตกต่างแล้วก็มีวิธีการเล่นที่หลากหลาย นะครับแล้วก็เหนือกว่าทางลูตันทาวน์พอสมควรนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องมองในเรื่องของจิตใจเหมือนกันนะเพราะว่าลูตันทาวน์เนี่ยเป็นทีมที่ underdog นะฮะหรือว่าเป็นทีมรองบอลที่มักจะสู้ทีมใหญ่ได้ดีครับตรงนี้ก็ต้องเก็บไปกังวลเหมือนกันสำหรับทางซิตี้นะครับในเรื่องของตัวเลขต่างๆซิตี้ก็เหนือกว่าลูตันทาวน์อย่างที่บอกนะครับแต่ว่าลูตันทาวน์เนี่ย ก็ มักจะสร้างปัญหาแล้วก็สร้าง เหตุการณ์ให้คู่ต่อสู้เนี่ยต้องลำบาก อยู่เสมอนะครับผม ไม่ว่าทีมนั้นจะเป็นทีมเล็กหรือทีมใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเล่น pressing ของทางลูตันทาวน์เนี่ยก็ ค่อนข้างเข้มข้นนะฮะแต่ว่าซิตี้เนี่ยก็ต้องการ แบบนั้นอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าพวกเขาต้องการพื้นที่ซึ่งถ้าลูตันทาวน์มอบพื้นที่ให้กับซิตี้เนี่ยเพียงไม่กี่จังหวะเนี่ยซิตี้ก็สามารถสร้างโอกาสและทำประตูได้ทันทีนะครับผมโดยมองว่าเกมนี้เนี่ย ซิตี้เนี่ยสามารถเอาชนะได้ครับ2-1แต่ว่าถ้าให้แนะนำเนี่ยขอ ชี้ไปทางลูตันทาวน์น่าจะเหมาะสมกว่าครับผมโดยสรุปนะฮะ2คู่วันนี้นะครับโซเซดัดจะสามารถชนะมายอร์กาไป 3-0 และซิตี้เนี่ยก็จะชนะทางลูตันทาวน์2-1นะครับแต่ว่าชี้ไปทางลูตันทาวน์ น่าจะสวยกว่าครับทั้ง2เกมก็เป็น2เกมที่หลายคนอาจจะมองว่ามันคาดเดาง่ายแล้วก็ ทีมที่เหนือกว่าน่าจะเป็นผู้ชนะครับแต่ว่าอย่าประมาทนะครับเพราะว่าฟุตบอลก็พิสูจน์แล้วว่ามันไม่ใช่กีฬาที่เราสามารถคาดเดาได้ 100% นะครับทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้นะครับในฟุตบอลนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็ขอให้นักดูบอลทุกคนเนี่ย โชคดีครับ สวัสดีครับ